อยู่กับ Osiris ครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ ใกล้จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เต็มทีครับ หายหน้ากันไปหลายวันครับ Osiris ย้ายสำนักงานใหม่นะครับ ช่วงนี้อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะครับ ท่านที่โทรเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ หลังจากนี้นะครับ เชื่อว่าปัญหาต่างๆนะครับ จะได้รับการแก้ไขลงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูราคากันก่อนนะครับ โชคดีตอนนี้ที่นิ่งๆอยู่นะครับล่าสุดสมาคมเปิดแล้วครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย รับซื้อคืนขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูกันที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับ ไม่เจอกันหลายวันขายต่ำกว่า แปดร้อย แล้วขายต่ำกว่า แปดร้อยเก้าสิบ ครับ ล่าสุดเมื่อคืนอีก สอง ตันครับคุณผู้ชมครับ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตันครับ ในขณะที่ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ซึมซื้อซึมซึมขึ้น แต่ยังคงยืนเหนือ สองหมื่นหกพัน จุดแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะครับ ดีกับหุ้นแต่แย่กับทองครับ ในขณะที่ค่าเงินบาทครับ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ทรงตัวครับคุณผู้ชมครับ ไม่ไปไหนจริงๆ เพราะอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมอยู่เท่าเดิมตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวว่าเลือกตั้งบ้านเราจะเป็นยังไง แล้วค่าเงินบาทจะปรากฏออกมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ sideway ออกข้างนะครับ sideway ออกข้างไม่ไปไหน ต่ำสุดประมาณ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ สิบ สตางค์คือต่ำกว่านี้ก็มีนิดหน่อยแต่ยืนพื้นแถวนี้ก่อนและปรับตัว rebound ขึ้นมานะครับ ในขณะที่ดูปัจจัยทางเทคนิคกันนิดนึงครับ ปัจจัยทางเทคนิคนะครับ Divergence ก่อนหน้านี้นะครับ Divergence ก่อนหน้านี้ bearish ลงมาราคาไม่ค่อยลงฮะ ประมาณจุดสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วอ่อนตัวลงมา แต่ไม่เจอกับเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงประมาณเส้น สองร้อย วันฮะ แนวรับเส้นสีแดงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ลงถ้ามีแรงซื้อกลับเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร ตอนนี้เองสหรัฐกับจีนยังคุยไม่จบ แม้ประเด็นดีๆเข้ามาเนี่ยสหรัฐบอกว่าจะขยายเวลาครับ การเจรจาการค้ากับจีนหรือคือเลื่อนกำหนดเส้นตายให้นะครับ มันดีกับหุ้น แต่ทองเองก็รับข่าวบอกว่ามันยังคุยกันไม่จบ คือเนื้อในอาจจะคุยกันไม่ได้ นึกภาพออกไหมฮะ เพราะนั้นเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ แต่สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ถ้าดูใน time frame รายวัน ยังคงเป็นนะครับ bearish นะครับ bearish สัญญาณมาอยู่และยังไม่โดนทำลายไป ถามว่าทำไมชัดเจนอย่างนี้ อาทิตย์นี้ครับเชื่อว่านะครับจะได้เห็นทรัมป์นะครับบินไปคุยกับคิมจองอึนที่เวียดนามฮะ ตรงนี้อย่างที่เรียนไปหลายคลิปครับสหรัฐขายอาวุธนะครับสหรัฐต้องการสัมปทานในประเทศต่างๆ ที่จะเข้าไปพัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าคุยกับเกาหลีเหนือได้ นะครับตรงนี้เป็นประโยชน์กับสหรัฐโดยตรงดัน จี ดี พี ขึ้นดันหุ้นขึ้นดีไม่ดีดอลลาร์กลับมาแข็งถ้านะครับตอนนี้ไม่โดนเฟดกดไว้คือเฟดกดไว้ว่าไม่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยของภาพออกนะฮะทีนี้พอเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยต้องดัน จี ดี พี กันแต่ถ้าสร้างความเชื่อมั่นว่า จี ดี พี สหรัฐจะดีขึ้นเพราะเศรษฐกิจจะดีขึ้นเพราะว่ามีการเจรจาการค้านะครับเปลี่ยนนะครับศัตรูคู่แข่งนะครับทางสงครามสมัยก่อนกลายเป็น พันธมิตรทางการค้ามันก็ทำให้สหรัฐเนี่ยได้นะครับมีแต่ได้กับได้ เพราะนั้นมันจะดันตลาดหุ้นขึ้นตลาดหุ้นขึ้น ทองคำมีโอกาสลงครับเพราะนั้นระวังโซนตรงนี้นิดหนึ่งถ้าเป็นการ ปรับฐานแบบภาพเก่านะครับปรับฐานเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย นะครับถือว่าปรับฐาน แต่ถ้ามันปรับนะครับปรับลึกๆยังไม่ปรับตัวลงนะฮะเพราะแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยยังไม่หลุดเนี่ย ปรับฐานในรายวันเนี่ยเป็นไปได้ว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อาจจะต่ำกว่าแต่ยังไม่ต้องคิดไกลฮะเอาเท่านี้ก่อนเพราะตอนนี้ยังมีแรงซื้อแต่เชื่อว่าเป็นไปได้อยู่เพราะในช่วงปรับฐาน นะครับลงทุนยังไงเล่นยังไงนะครับอย่างที่ได้เรียนครับถ้าไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้น ถ้าไม่หลุดแนวโน้มขาขึ้นยังคงราคาทองคำยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ของภาพบอกนะฮะให้ลงก่อน นะครับให้ลงก่อนคือถ้าหลุดจะกลับตัวเป็นขาลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในภาวะขาขึ้นมีโอกาสปรับฐานแต่ไม่แนะนำให้เล่นเยอะ ถ้า ลงทุนระยะยาวอยู่ถ้าลงทุนระยะยาวอยู่นะครับต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นู่นแหละค่อยเข้าซื้อแต่เล่นสั้นในวันเก็งกำไรในวันนะครับกรอบเดิมครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบ ฮะต่ำกว่านี้ซื้อได้ที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ เล่นกรอบสั้นนะครับเรากำลังเล่น rebound สั้นนะครับและเชื่อว่าการ rebound ครั้งนี้มีโอกาสจะไม่ทะลุ high เดิมเพราะฉะนั้นเอง มันอาจจะ rebound แล้วลงต่อเพื่อปรับฐานต่อยังยังไม่จบ ยังไม่จบแค่เล่น rebound สั้นถือยาวไม่ได้เอาในวัน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ซื้อได้ครับต่ำกว่านี้และ ทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รีบขายทำกำไรครับถือนานไม่ได้ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่คาดว่าปรับฐานปัจจัยพื้นฐานยังไม่เข้าเล่นสั้นเข้าไว้ก่อนครับเล่นระยะยาวราคาต้องต่ำต้องถูกหน่อยครับถึงจะเข้าซื้อครับอาทิตย์นี้เหมือนเดิมฮะจับตาทรัมป์กับคิมจองอึนว่าเจอกันจริงหรือเปล่าถ้าเจอกันจริงดาวโจนส์ดีดต่อทองคำมีโอกาสที่จะปรับฐานต่อได้เห็นของถูกต่อแต่เล่นสั้นในวัน rebound สั้นเนี่ยกำไรห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาททองขายทำกำไรครับ สำหรับรายการวิเคราะห์ราคาทองคำกับ Osiris ในวันนี้ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ